สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับนี่ถ้าเราเจออ่า quest ของซาโควิดนะครับทุกคนครับเออหรือว่าชาวฟาตุยคนนี้นะทุกคนนะที่เขายืนอยู่ในบริเวณนี้นะครับทุกคนครับตรงช่องแคบอ่าไปที่สุสานกระบี่นะนะทุกคนนะอืมเขาก็จะมี quest ภารกิจให้เราทำนะครับทุกคนครับซึ่งมันจะได้อ่า ความสำเร็จนะครับทุกคนครับเออที่เรารอคอยอยู่นะทุกคนนะนี่ครับเราก็มาคุยกับเขาเขาก็บอกว่าเนี่ยมันเป็นหน้าที่ของอัศวินไม่ใช่เหรอที่ช่วยมาปกป้องอะไรพวกนี้นะครับ ทุกคนครับเราก็ต่อรองกับเขาหน่อยครับเลือกว่าเอ้ยแล้วคุณจะให้เท่าไหร่ล่ะอะไรประมาณนี้นะครับ ทุกคนครับเออแล้วเขาก็จะอ่ามีให้เราเลือกสามหัวข้อนะทุกคนนะนี่ครับแบบนี้นะทุกคนนะเราต้องทำให้ครบทั้งสามหัวข้อนะครับ อันแรกก็จะเป็นกำจัดอ่า monster ที่อยู่ใน ช่องแคบนะครับ ทุกคนครับอ่าอันที่สองก็คือไป กู้สมบัติของเขานะครับ กู้สินค้าของเขาครับ แล้วอันที่สามก็คือกำจัด monster ตามลำดับนะทุกคนนะ ซึ่งคลิปที่แล้วที่เราเลือกอันที่สามไปแล้วนะครับ วันนี้พี่จะมาลองเลือกอันที่สองดูนะครับ ทุกคนครับอ่านี่นะครับทุกคนครับเขาก็บอกว่าเนี่ยมันมี cargo อยู่ในเหมืองนะครับ เออที่ต้องถูกส่งไปนะทุกคนนะในอีกฝั่งหนึ่งของภูเขานะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยอ่าเส้นทางมันโดนบล็อกนะทุกคนนะ เออ แล้วก็ สมบัติไอสินค้าของเขามันก็โดนพวกไอฮิริคุนะจ้านี่เข้ามาแบบ <laughs> เข้ามาแบบ อ่า ยึดอะเออเพราะฉะนั้นเราต้องการที่จะไปเอาคืนนะนะทุกคนนะแต่ว่าห้ามทำลายสินค้าเขาครับทุกคนนะห้ามทำให้สินค้าเขาเสียหายนะทุกคนนะเออถ้าเราทำได้นะครับ เราก็จะได้รับรางวัลเพิ่มขึ้นครับเออก็จะตังค์เยอะขึ้นนะทุกคนนะและถ้าเราทำดีครบสาม quest เนี่ยเราก็จะได้รับ achievement นะทุกคนนะโอเคเขาก็บอกว่าไปจัดการมันได้แล้วนะอืมแต่อย่าทำให้มันอ่าเสียหายนะครับ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าอย่าทำให้มันเสียหายนะทุกคนนะอยู่ฝั่งนู้นเลยนะครับ ทุกคนครับ ตรงไปเลยนะทุกคนนะ ตรงนี้มีของครับทุกคนครับ วิ่งผ่านอย่าลืมเก็บครับทุกคนครับ <laughs> หัวผักกาดก็ยังเอานะทุกคนนะหัวผักกาดก็ยังเอา มันก็จะมีฮีริคูอยู่ข้างบนอ่ะเออมีฮีริคูอยู่ข้างบนครับ แล้วก็มีกล่องสินค้าวางอยู่เยอะแยะมากมายครับทุกคนครับ เพราะฉะนั้นให้เราแบบวิ่งเข้าไปล่อฮีริคูออกมาทุกคน เออเนี่ยอย่าเข้าไปใกล้กล่องครับทุกคนครับง่ายๆเลยครับ เสร็จแล้วก็เอามาฆ่าข้างนอกครับทุกคนครับแบบนี้ครับ
命运的虚影。
นี่แบบนี้ครับปลอดภัยแน่ครับเนี่ยทีเดียวแตกไปครับโดนน้ำสายฟ้าเข้าไปนะทุกคนนะปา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 และแช่แข็งไว้ครับทุกคนครับ แบบนี้ครับ เราไม่ได้แตะต้องกล่องสินค้าเลยนะเนี่ยเออกล่องสินค้าอยู่ครบนะทุกคนนะเออกล่องสินค้าอยู่ครบแล้วเราก็กลับไปหาเขาครับทุกคนครับ ซึ่งอยู่ไกลด้วยเออซึ่งอยู่ไกลด้วย นี่นะครับทุกคนครับพอเรากลับมาถึงเราก็มาคุยกับเขาแล้วทุกคนนะดูว่าจะได้หรือเปล่านะครับอ่าเขาก็ถามว่าจัดการเรียบร้อยดีไหมนะทุกคนนะเราก็บอกว่าเรียบร้อยนะโอ้เขาก็บอกว่าเยี่ยมไปเลยเยี่ยมไปเลยนะเออไม่มีกล่องไหนเสียหายเลยนะเออ อืมเธอเนี่ยรู้หน้าที่แล้วว่าต้องทำยังไงนะเอาครับเนี่ยเราเราก็ได้ตังค์เพิ่มครับเห็นไหมเป็นห้าพันนะทุกคนนะเออเขาก็บอกว่าแล้วไว้ทำธุรกิจกันใหม่นะครับทุกคนครับอืมแล้วเราก็บอกว่ามันแค่ห้าพันเองเหรอเออ เขาก็บอกว่าเขาคำนวณดีแล้วเนี่ยห้าพันนี่แหละเออมันเหมาะสมกับงานที่เราไปทำมาแล้วนะเออ ไว้โชคดีแล้วกันนะทุกคนนะถ้าคราวหน้าเจอกันอีกอาจจะได้โชคดีที่มากกว่านี้นะทุกคนนะนี่ครับเราก็ได้ตังค์มา ห้าพัน ครับทุกคนครับและก็ผ่าน quest มาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นพี่จะเหลืออีกครั้งเดียวครับก็คือไอ้ quest แรกนะทุกคนนะถ้าพี่ทำ quest แรกได้ดีเลิศประเสริฐศรีนะครับทุกคนครับเอ่อพี่ก็จะได้รับ achievement แล้วนะครับทุกคนครับซึ่งก็คือ achievement อันนี้นะทุกคนนะ นี่นะครับที่เป็นรูปของ snezhnaya เนี่ยนะทุกคนนะเออเนี่ยเออมันจะมีอันนี้ครับทุกคนครับ perfectionist เนี่ยนะทุกคนนะเพราะฉะนั้นเราต้องขาดอีกอันนึงเท่านั้นครับเราจะได้อันนี้แล้วนะทุกคนนะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมครับเดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ